ขณะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาค่ะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ร่วมกันถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ โดยที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาค่ะนางสาวรุจิราแก้วธนงผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาพร้อมด้วยนางสาวจงถนอมประเสริฐศรีนายกสมาคมศิษย์เก่า วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนค่ะ ร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายสัตย์และถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยการจัดพิธีในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมด้วยการถวายสัตย์และแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชองค์พ่อหลวงของปวงชนชาวไทย และก็เป็นการปลูกฝังให้นักศึกษาได้เรียนรู้เข้าใจ และซาบซึ้งในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและเป็นการเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ ทั้งนี้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาค่ะ จะจัดให้มีพิธีทางศาสนาของทุกศาสนา และจะเปิดโรงทานเพื่อปันน้ำใจ สู่พี่น้องผู้ร่วมแผ่นดินไทยทุกคน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และร่วมกันทำความดีแด่พระองค์ท่านค่ะ